ทางดวงจีนยืนยันว่าไม่ว่าผู้หญิงคนใดในโลกนี้นะเมื่อมีสามีหรือมีผัวนะครับจะมีได้เพียงแค่ห้าแบบเท่านั้น ซึ่งก็ได้แก่มีผัวเป็นผัว มีผัวเหมือนมีแม่มีผัวเหมือนมีลูกมีผัวเหมือนเครื่องพิมพ์แบงค์และก็มีผัวเหมือนเพื่อน ทางดวงจีนจะมีผัวหรือสามีได้เป็นแค่ห้าแบบเท่านั้นเอง ซึ่งก็ได้แก่ ห้าแบบนี้ แล้วทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ครับ เรามาลองทบทวนดูครับ ทางดวงจีนเมื่อ ตั้งดวงขึ้นมาแล้วนะครับจะพบว่ามันจะได้แปดช่องนะ จากเดือนเกิดวันเกิดปีเกิดเวลาเกิดจะได้แปดช่องนะครับซึ่งตัวเราอยู่บนช่องนี้แล้วก็คู่รักก็อยู่ตรงช่องด้านล่างนี้นะครับ ห้ารูปแบบนั้นมาจากไหนก็มาจากแนวทางปรัชญาจีนนะครับซึ่งเกี่ยวข้องกับห้าธาตุนั่นเองนะครับก็คือ ธาตุน้ำก่อเกิดธาตุไม้ไม้ก่อเกิดไฟไฟก่อเกิดดินดินก่อเกิดทองแล้วก็ทองก่อเกิดน้ำนะครับและยังมีวัฏจักรการควบคุมกันอยู่ซ้อนอยู่ก็คือเช่น น้ำดับไฟได้นะครับซึ่งก็เป็นการควบคุมหรือการพิฆาตนะ ส่วนไม้ก็สามารถ แยงลงไปในดินได้นะครับส่วนไฟก็สามารถพิฆาตทองได้เพราะหลอมให้กลายเป็นของเหลวได้นะส่วนดินก็สามารถกลบน้ำได้ทำให้น้ำที่เอ่อนองกลายเป็นพื้นราบได้อันนี้คือปรัชญาจีนนะครับและมันมาจากตรงไหนล่ะก็เกิดจากตรงนี้แหละครับ สมมุติว่า คนคนหนึ่ง เป็นธาตุไม้นะครับอ้าวยกตัวอย่างนะครับคนนี้เป็นธาตุไม้ ซึ่งช่องวันก็คือตัวเราใช่ไหมครับตัวเราเป็นธาตุไม้ และธาตุที่อยู่ในช่องข้างล่างเนี่ยเป็นอะไรนี่แหละครับจะส่งผลแล้วนะสมมุติว่าช่องที่อยู่ด้านล่างเป็นธาตุไม้เหมือนกันเราก็จะบอกได้เลยนะครับว่าคู่สมรสหรือสามีนะของดวงผู้หญิงคนนี้เป็นยังไงเป็นไม้เหมือนกันนี่ไงครับก็เป็นเพื่อน แต่ถ้าเป็นน้ำล่ะ ข้างล่างเป็นน้ำ ช่องคู่รักเป็นน้ำน้ำ มอบให้ไม้ถ้าเรายังจำวัฏจักรห้าธาตุได้น้ำก็เปรียบเสมือนแม่ดังนั้นถ้าใครข้างบนเป็นธาตุไม้แล้วก็ธาตุน้ำมาหล่อเลี้ยงเนี่ยมาอยู่ในช่องคู่รักนะก็แสดงว่าเหมือนมีแม่แต่ถ้าช่องด้านล่างไม่ใช่น้ำล่ะครับเป็นไฟไม้ มอบให้ไฟ ไม้เปรียบเหมือนธาตุแม่ของไฟดังนั้นก็เหมือนมีผัวก็เหมือนมีลูกนะครับแต่ถ้าด้านล่างนี้เป็นธาตุดินไม้ ไปพิฆาตดินตามวัฏจักรห้าธาตุนั่นก็หมายถึงไม้สามารถควบคุมดินได้ไม้สามารถพิฆาตดินได้และการพิฆาตก็ยังเหมือนเป็นโชคลาภด้วยนะก็จะบอกได้ว่ามีผัวเหมือนมีเครื่องพิมพ์แบงค์นั่นเองเพราะเป็นโชคลาภของภรรยาสามีก็จะขยันทำมาหากินแต่ถ้า ช่องด้านล่างเป็นธาตุ ทองซึ่งธาตุทองนี้มาควบคุมไม้นะครับมาพิฆาตไม้ ตรงนี้ กลายเป็น ผัวเป็นผัวแล้วนะครับธาตุที่มาควบคุมทำไมถึงเป็นอย่างนั้นทางดวงจีนถือว่า ผู้หญิงนะครับจะมีคู่ครองคู่ครองต้องมาพิฆาตเพราะว่าผู้หญิงเป็นเหมือนโชคลาภของผู้ชายและเป็นเหมือนทรัพย์สินของผู้ชายด้วยก็ส่งผลในวัฏจักรห้าธาตุธาตุที่มา พิฆาตในดวงผู้หญิงนะครับจะถือว่าเป็นธาตุที่เหมาะสมนะที่มาพิฆาตดังนั้นก็จะเกิดห้ารูปแบบอย่างที่ผม เปรียบเทียบ เล่าให้ฟังนะครับธาตุดิถีนะครับก็คือช่องของเราเหมือนกับช่องคู่รักนะแต่ว่าเป็นผัวเหมือนเพื่อนนะซึ่งเพื่อนรักก็ได้นะหักเหลี่ยมโหดก็ได้นะเพราะอะไรนะเพราะมันเป็นธาตุเดียวกันนะครับก็จะเป็นเหมือนเพื่อนไงครับ รักกันแต่ก็อาจจะไม่เกรงใจกันนะอาจจะแสดงตัวไม่เหมือนคู่รักนะก็อาจจะ มีปัญหาชีวิตคู่ได้แล้วก็คู่ครองจะใช้เงินเก่งนะสุขภาพอาจจะไม่แข็งแรงด้วยนะ แต่ถ้าดิถีให้กำเนิดช่องคู่รักหมายถึงตัวเราถ่ายเทกับช่องคู่รักอย่างเป็นตัวอย่างคือไม้และกายเป็นไฟก็จะผัวก็จะเหมือนลูกเป็นยังไงครับเราก็จะรักและเกรงใจแล้วก็รู้จักดูแลเอาใจใส่คู่ครองได้เป็นอย่างดีนะ แต่ถ้าดิถีไปพิฆาตช่องคู่รักล่ะมีผัวเหมือนเครื่องพิมพ์แบงค์นะครับเพราะว่าคู่ครองจะเป็นคนมีหัวการค้าช่วยหาเงินรู้จักเก็บออมและอยู่บ้านเฉยๆก็ได้เงินด้วยฟังดูดีนะครับ แต่ถ้าช่องคู่รักให้กำเนิดดิถี ตัวอย่างที่ผมยกช่องคู่รักช่องเราเป็นไม้แต่ว่าช่องคู่รักเป็นน้ำน้ำมอบให้ไม้นะก็มีผัวเหมือนมีแม่นะซึ่งการมีผัวเหมือนมีแม่นะครับก็จะมีเรื่องต่างพลังกันกับพลังเดียวกันด้วยนะต่างพลังกันคืออะไรถ้าท่านได้ติดตามคลิปอื่นๆมานะครับก็คือมันจะต้องมีเรื่องของหยินหยางประกอบด้วยนะถ้าย้อนกลับไปดูคลิปเก่านะก็จะพูดถึงธาตุมันมีทั้งหมดห้าธาตุก็จริงแต่มัน แบ่งออกเป็นสิบธาตุก็คือมีไม้หยางมีไม้หยินนะฮะก็คือพลังไม่เหมือนกันนะครับดังนั้นต่างพลังกันที่ว่าก็คือว่าถ้ามี ผัวเหมือนเป็นแม่ถ้าต่างพลังกันคู่ครองจะเอาใจใส่ดีแต่ถ้าเกิดเป็นพลังเดียวกันคู่ครองจะดุ หากไม่ปรับตัวก็มีโอกาสเลิกลาได้เพราะเหมือนแม่เลี้ยงละนะครับถ้าขั้นสูง ขึ้นไปท่านก็จะเข้าใจนะครับแต่ถ้าช่องคู่รักนะครับมาพิฆาตดิถีอันนี้เป็นเรียกว่าเหมาะมากเลยเหมือนผัวเป็นผัวตามตำราจีนก็คือว่า ดวงของผู้ชายควรจะมาพิฆาตดวงของผู้หญิงนะครับซึ่งก็มีอีกนะฮะว่าพลังเดียวกัน ก็อาจจะไม่ดีเพราะว่าจะดุมากนะ เกิดการปะทะกันหยางเจอหยางหยินเจอหยินเนี่ยไม่ดีนะก็เหมือนผู้ชายเจอกันอยากต่อยกันผู้ชายเกิดเจอผู้หญิงรักกันนะถ้า พลังเดียวกันนะครับคู่ครองจะดุแล้วก็ไม่เข้าใจกันนะแต่ต่างพลังกันเจ้าของดวงจะเกรงใจคู่ครองเป็นคู่แท้แล้วก็มีความรับผิดชอบ นี่คือเบื้องต้นของดวงจีนนะครับเอแล้วท่านผู้ชมล่ะจะทำยังไงดี แนะนำไปตั้งดวงในเว็บนี้เลยครับ เฟิ่งซุย เอ็กซ์ ดอท คอม นะครับผมไม่ได้รู้จักอาจารย์ท่านนี้นะครับแต่ว่าเว็บของท่าน ตั้งดวงได้ค่อนข้างง่ายเลยนะครับกดไปที่ผูกดวงจีนนะครับก็จะพบให้กรอกชื่อกรอกสกุลนะครับต้องกรอกเพศด้วยแล้วก็กดไปเลยนะพอกดเข้าไป ก็จะเกิดภาพแบบนี้นะครับ พอตั้งดวงได้แล้วนะครับท่านก็โฟกัสกับ ตรงนี้นี่เอง กับแค่ด้านบนนี่นะครับก็คือแปดช่องด้านบนนะครับอันนี้คือตัวเราอันนี้คือตัว คู่รักนะครับ อย่างในตัวอย่างนี้นะครับตัวเราคือไฟข้างล่างก็กลายเป็นดินไฟมอบให้ดินก็จะกลายเป็นเหมือนลูก มีสามีเหมือนมีลูก และช่องเหล่านี้เราจะรู้ได้อย่างไรว่าแล้วมันคือธาตุอะไรนะครับแล้วพลังเดียวกันหรือต่างพลังกัน ผมจัดการเอาไว้ให้แล้วนะครับในเอกสาร ตารางนี้คือราศีบนนะครับก็จะบอกว่าสัญลักษณ์ตัวจีนที่ท่านได้เนี่ยนะครับเป็นธาตุอะไรเป็นพลังอะไรนะฮะส่วนราศีล่างก็คือสิบสองนักษัตริย์ก็จะบอกเอาไว้เช่นเดียวกันนะครับว่าเป็นธาตุอะไรแล้วก็พลังอะไร คุณผู้หญิงที่ได้ชมลองตั้งดวงดูครับว่าผัวหรือสามีที่ท่านจะเจอในอนาคตหรือเจอแล้วมีแล้วก็ตามเนี่ยนะครับ ว่ามันเป็นไป ตามตำราจีนที่ว่าไว้ไหม แต่อย่างไรก็ตามยังมีเงื่อนไขอื่นๆที่เราจะต้องทำความเข้าใจในอนาคตด้วยนะครับ ก็คือเรื่องของธาตุในช่องของสามีหรือผัวนั่นนะเป็นธาตุที่ให้คุณกับเจ้าของดวงไหมถ้าเป็นธาตุที่ให้คุณนะครับที่ดูเหมือนจะร้ายๆก็จะกลายเป็นดีนะครับแต่ถ้าดูเหมือนจะดีแต่ว่าช่องคู่รักกลายเป็นธาตุที่ไม่ให้คุณที่ดูเหมือนจะดีก็อาจจะไม่ดีอย่างที่ต้องการก็ได้ เอาไว้ติดตามในบทต่อๆไปครับ